ค่ะ เรามารู้จักลายต่อไปนะคะ ต่อไปจีจี้จะเทเป็นลายทิวลิปค่ะ มันจะเป็นอ่า พื้นฐานมาจากการเทหัวใจนะคะ ต่อไปลายหงส์นะคะหนึ่งปีกนะคะ ซึ่งลายหงส์นี้จะมีพื้นฐานจากการเทลายใบไม้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการเทลายต่างๆนั้นนะคะ ก็มีพื้นฐานจากการเทลายใบไม้และลายหัวใจนั่นเองค่ะ